สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับป้าแม้งอีสานบ้านนานะคะ อยู่ที่บ้านนาค่ะ ลูกกลมๆนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นะคะ นั่นก็คือพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์ในคืน วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ดูสิ จะว่าสีแดง
หอม
ก็ไม่ใช่จะว่าสีส้มก็ไม่เชิงนะคะ
หอมขนาดเลยผักเขา น่าสนใจ
อยู่ในความมืดค่ะกำลังขึ้นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เวลาพลบค่ำค่ะ คืนวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นะคะ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ที่บ้านนาของป้าแม้งนะคะป้าแม้งก็อยู่กับลูกค่ะ วันนี้และในเวลานี้เป็นเวลาที่ ทุกคนนะคะควรจะ มีความสุขและก็สนุกสนานกับครอบครัวแล้วก็รื่นเริงนะคะจัดงานปาร์ตี้กันนะคะ แต่ กลายเป็นว่าช่วงนี้และก็ในวันนี้ทุกคนต้องระมัดระวังนะคะ จะกินจะเล่นจะไปไหนก็ต้องระมัดระวังเนื่องจาก ผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ กลับมาระบาดอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ทุกคนต้องระมัดระวังค่ะ ที่บ้านนาของป้าแมงก็ไม่ได้จัดงานรื่นเริงอะไรนะคะ ลูกๆก็ อยู่ที่บ้านของตนเองกันนะคะ ลูกชายกับหลานๆนะคะ ก็อยู่ที่บ้านนะคะลูกชายอีกคนก็ รู้สึกว่าจะทำงานนะคะ มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงมาที่บ้านนะคะ ที่อำเภอช่างขอมค่ะ แต่ลูกชายบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดมานะคะ ก็เลยตอนนี้ไม่รู้ <laughs> ยังทำงานอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ป้าแมงก็มาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะคะ ให้ท่านผู้ชมฟังป้าแมงพูดแล้วก็ดูดวง จันทร์นะคะไปด้วยนะคะ ก็ป้าแมงก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีและก็สนุกสนานนะคะ ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ